สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วถึงแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้อง โรงเรียนนาแพงวิทยาคารตำบลนาอุดมอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง ตามคำเรียกร้องพี่น้องเนาะหลังจากที่ห่างหายไปโดนโดนแหละคลิปเสี่ยงตายมื่อนี้บ่าวตุ้ยอยากไอคลิปเสี่ยงตายพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งพี่น้อง คุณครูป่ะนี่ครับสวัสดีครับคุณครูแม่นคุณครูบ่ครับนี่
คุณครูอยู่ข้างในค่ะ
โอ้บ่แม่นติ
จ้า
นึกว่าครูโรงเรียนนี่คัดสรรมาติ
ผู้ปกครองเด็กหน่อยค่ะ
ปา ด ผู้ปกครองใส่น้องสาวติออกมาเบิ่งน้อง น้องสาว
น้องสาวค่ะ
<laughs> เป็นพี่น้องกันบ่ครับเนี่ยหน้าตาคือๆกันเนี่ย
แม่นจ้าลูกพี่ลูกน้องกัน
อื มพี่น้องครับอ่าพี่น้องเพิ่นมาเบิ่งน้องสาวเพิ่นน้องสาวนั่นหน้าตาคือกันแท้
กันอยู่แมันบ่คะ
<laughs> เออน้องกับน้องซั่นเอาลูกกับลูกเออน้องกับน้องซั่นเอาชื่อน้องอะไรคะนี่
น้องอะไรคะตอบเร็วน้องอะไรคะ
กินอยู่แม่ถามหยังวะอันนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นแต่งตัวสิพาไปไสครับนี่
น้องใบเฟิร์นค่ะ เอ่อ
อื
ขบวนขบวนแห่ค่ะ
มน้องครับ คุณแม่ก็ยังสาวอยู่พี่น้องโพดโพดม่วงแต่ชูนิ้วนะครับชูนิ้วนะหนึ่งสองสิมาปูสาดอยู่บ่นี่
มาจ้า
ติดตามบ่สาวน้อยได้เบิ่งบ่
ติดตามค่ะ
อืมเนี่ยเพิ่นวนอยู่นะมาคือกันแท้ล่ะนะ
คือกับไผค่ะ
พี่น้อง ก็คือกันกับเอื้อยไหม
อ๋อคือกับเพื่อนนี่บ่
ผู้ใดของไผกันแน่นี่
แม่
เออแสดงว่าหน้าบ่นี่
แม่นจ้า
เอ้ามาจากกรุงเทพบ่ครับ
แม่นจ้า
แม่นอยู่ดอกเบิ่งผิวก็ฮู้แล้วครับพี่น้องต่างกับผมแล้วนะอืมมาผู้เดียวบ่ครับ
แม่นจ้ะ
ข่อยก็โสดเด้เมียข่อยเพิ่งตายบางเช้านี่เด้
โอ
เพิ่นกินป้ลาทูตายบางเช้านี่แหม <laughs> เอาถ้าตอบดีแล้วที่เฝ้าศาสตร์ให้สิปูศาสตร์ให้ทั้งหน้าเลย อืม
เป็นหยังจ้ะ
อืมเจ้าหัวหยังอลีเมียข่อยเพิ่งตายเพิ่งป่วยนำไดอีกผู้หนึงเพิ่งป่วยแหม
อ๋อจ้ะ
<laughs> เบิ่งก่อนเบิ่งซ้ายเบิ่งขวาก่อน <laughs> ปาดมีแต่เด็กน้อยบ่ครับนั่นน่ะโอ้ยใส่ทานซะก่อนเนาะแต่ละคนน่ะนะเนี่ยเปิ้นเปิ้นแวะอยู่อู้น่ารักแท้ปาดเพิ่นเพิ่นสิแต่งตัวไปไสครับเนี่ย
อันขบวนนั่นขบวนไปนั่งร่ำค่ะ
อื ม ปาดคุณครูบ่ครับเนี่ย คุณครูโรงเรียนนี่บ่เนี่ยตรงไหนพี่น้องเต็มอยู่ปาดนี่ครับพี่น้อง
เยโดเอโด
ปาดคุณครูตัวเนี่ย นี่ครับพี่น้องเด็กหน่อยอู้ยแต่ตะเปาะตะแปะอยู่พี่น้องเป็นตาแพงอีหลีน่ารักอีหลี นี่ครับพี่น้องโอ้ยเอาค่อยเว้าดิค่อยโสดเด้ โสดบางเศร้านี่ดีเด้มันมาดได้ไหม เปิ้นเวินอยู่เนาะเราเฮ็ดงานโรงงานบ่นี่หรือว่างานหยังคือเปิ้นเวินแท้โอ้ยบ้านเจ้าของบ่ครับเนี่ยอยู่
แม่นจ้ะ
อืม ลงมางานบุญโดยเฉพาะบ่เนี่ย พี่น้องมาเบิ่งได้อพี่น้องเด้อ
ไอ้มีสาวหน่อยก็เลยลงมา
อีเดียเนี่ยเอาก็ว่าข่อยดีใจหลายแท้ อืมนะครับพี่น้อง อันเด็กติดตามสาวหน่อยมาโดนไปนี่เด็กเด็กเคยเบิ่งสาวหน่อยจักเทื่อแล้วบ่ครับเนี่ยเบิ่งอยู่ไส
เอ่อน้ำงานนะจ๊ะงานงิ้วงานหยังแบบงานงิ้วฟักทอง
สมุทรปราการน่ะจ้ะ
อ๋ออยู่แถวสมุทรปราการติอืมช่วงนึงก็ไปอยู่ตัวเนาะเกี้ยงเกี้ยง มึงโสดได้เกี้ยง เมียตายบางเศร้านี่ไหม เออคิดว่าทูตตายบาง <laughs> อย่างครับสาวน้องคลิปนี้ฝาก
แล้วว่าเจ้าจีบเอาทู่ตายเมื่อเช้านี่พะนะ
คลิปนี้ฝากไว้สักนิด คลิปหน้า
จีบสาวคู่อยู่เนี่ยจะมาเบิ่งเอาเด้อ
คลิปหน้าฝาก
เออคือเรียนหนี้ไว้เถอะ
คลิปนี้ฝากไว้สักนิดคลิปหน้ายังพอไหมเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ปากกาเนี่ย ใส่ใส่ไม่ว่าตายอยู่ใส่ อืมใส่เป็นวนอยู่บ้างนะ
นั่นน่ะไปแล้วเย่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 ไปแล้วเย่
มึงนี่เนาะ
ไปแล้วไปแล้ว
นี่ครับพี่น้อง
โอ้
อืมมึงนะ ตะเปาะตะแปะอยู่ สวัสดีเด็กๆเอาเมื่อกี้คือยังอันนั้นอยู่พ่อออกกล้องเลยคือกลมลูก เอาเป็นอย่างล่ะอันนี้มาอย่างลูกมาถาปูสาหรืออันมาโรงเรียนเนี่ย ไม่มีสัญญาณตอบรับ เอาคือพากันกลมมาลูกเป็นอย่าง เอาเป็นอย่างตัวพอตัวแม่ว่าสิมาโรงเรียนที่ไหนได้มานั่งทาหน้าห้านหมอลำเตี่ยหรือจังไดลูก อืมนะตะเปาะตะแปะอยู่ บักเกียงบักนี่เอ็ดกูแผนแตกเลย กำลังนั่นเนี่ยไปไหมก่อน ไปก่อนไปก่อน ฮะ อะไร อะไรครับ ส่วนตัว คอยกับคือเจ้าเด้อคอยกับฮักเจ้าคือเก่าล่ะ
ดอกวิญญาณข่อยเรายืนอยู่นี่
คอยกับฮักเจ้าคือเก่าน่ะล่ะเดี๋ยวจะเป็นสัมผัสกันมัน <laughs> เปิ้นเบิ่นอยู่พี่น้องมึงเนี่ยเปิ้นเบิ่นอยู่ อยู่ซื่อๆ นี่ครับพี่น้อง ส่วนเด็กๆเข้ากันนี่ครับพี่น้องว่ากันอยู่นี่ล่ะ หาเรื่องให้กูตายบักนี่ นี่ครับ อุ้ย เป็นตาแพงนี่บางนะพี่น้องเนี่ยเป็นตาแพงนี่นะน่ารักเลยคุณครูใจดีใจดีบางนะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อพี่น้องนี่มันเบิ่นอยู่เนาะใส่ทานจะก่อนเนาะเอาอี
พอแล้วจ้ะ
นี่ครับพี่น้องโอ้ยเอาเอาเอาจังไดกะค่อยโสดเด้ค่อยโสดตะหลีค่อยโสดตะหลีเนี่ยใส่ใส่บ่มีเด้เมียอยู่ซ้ายเขาก็เว้าหยอกว่าโน่หัวมวนพี่น้องครับนี่ครับพี่น้องมาเด้ออ่าบ้าน
บ้านนาแพง
ตำบล
นาอุดม อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อย
อืมร้อยเอ็ดมาเลยพี่น้องคืนนี้มากันหลายๆนะมาเบิ่งสาวอัน
โรงเรียนนาแพงวิทยาคาร
นี่ครับพี่น้องมาเบิ่งอันหมอลำสาวหน่อยเฮาตัวนี่ครับพี่น้องไปกันพี่น้องย่านหัวแตก <laughs> แผนแตกเลยเจ้าก็เลยย่านเลยพี่น้องนี่ครับพี่น้องเอ้าสถานที่เบิ่งพี่น้องนี่คืนนี้เจอกันเอ้าเอามื้อนี้ซุมเจ้าคือสิโชคดีแท้มื้อนี้คือว่าเวียงนฤมลมานำเนี่ยของแท้ตัวมื้อนี้โอ้วันนี้เวียงนฤมลมาด้วยนะเวียงกับบ่สู่ผู้นี้เนาะ <laughs> นี่ครับพี่น้องไปก่อนนี่ครับพี่น้องแปดเก้าสิบอย่าลืมพี่น้องอย่าลืมขอกลุ่มด้วยพี่น้องเด้อแปดเก้าสิบลำเพลินออนไลน์กลุ่มปิดพี่น้องสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทสามมื้อพี่น้องเมาเมาเมาครับพี่น้องวันนี้วันแรกพี่น้องเนาะนี่พี่น้องสถานที่ก็โอเคกว้างขวางดีครับวันนี้มื้อแรกเด้อพี่น้องเด้อคือว่าเวียงนั่นลืมมนต์บ่ครับวันนี้แล้วก็หมวดมั่มน้ำพี่น้องนี่สถานที่เขาก็โอเคครับพี่น้องจังไดก็จะลืมให้กำลังใจกันพี่น้องเนาะผู้ใดบ่ทันเข้ากลุ่มฟ้าวเข้าหลายๆฟ้าวเข้าฟ้าวเข้าฟ้าวเข้าก่อนเสียนมันสิยากพี่น้องเนาะแล้วก็ผู้ใดสะดวกมากก็มาโลดพี่น้องมาหน้าห้านนี่โรงเรียนนาแพงวิทยาคารนาอุดมโพนทองเนาะพี่น้องนี่ครับส่วนแม่หนุ่ยก็บ่ได้พ้อกันหลายปีละมาทักทายกันแม่หนุ่ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คือเก่าแม่
ไม่เจอกันนานรู้สึกสบายใจจังเลย
กินฮอด กินฮอดที่เก่าปาดเป็นงานผู้สาวงามงามเป็นเบิ่นอยู่
โอ้ย อันนี้ความสุขทางใจกับอันนี้เลยเว้าจังได๋เขาหันหน้าหันหลังจังซั่น
ใส่ข่อยฮ้อนนะ
เว้ย
ข่อยฮ้อน
ฮ้อนฮ้อนใจตีซั่น
<laughs>
ย่องว่าผู้สาวงามแต่ว่าหันหน้าหันหลัง
บ่ายข่อยมาสิย่านภาษาสำนีหนึ่งข่อยมาสิย่าน
สวัสดีครับบ่
เอ้ยจังได๋ก็มาให้กำลังใจแม่หนุ่ยนะพี่น้องเด้อนี่หันพักขนาดอยู่
กำลัง
หน้าแพงพี่น้อง
กำลังสิเลี้ยงหมู
อืมส่วนรถส่วนรถที่งานเขาก็มาแล้วพี่น้องเดี๋ยวก็ขึ้นปึ้มๆแล้วพี่น้องนี่สอดแจ้ง ปุ๊บ
ลูกชายใหญ่ข่อยไปใส่ล่ะ
จังหวะ
คือว่าได้ยินข่าวว่ารถยางหัว
คือว่าจังซั่นแหละเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว อัน
เอฟ ซี ตัวยงกันไหม
อืมได้ยินว่าจังซั่นแหละ <laughs> ได้ยินว่าจังซั่นแหละ
แม่ร้อยเก้าสิบร้อยเก้าสิบหรือร้อยแปดสิบเนาะเปลี่ยนยางใหม่
อืม เออ เออ
แม่ก็บ่มีพ่อแม่
เออ เออ โอ้ยเงือดหลายเนาะ เอา มื้อนี้ครับพี่น้องได้ยินมาโพดโพดแต่มาขายกระดอกกระเดียแต่ สามสี่พันใบเลยพะนะ อีกแล้ว ขายลงนาไปแล้ว
เอาเป็นคนดีเด้
ก็ดีแต่จัดงานมันคู่มือนี่มันต้องนั่นนี่
อันไม่ ถ้าเพิ่นได้กำไรเพิ่นก็สิจ้างเฮาอีกแหม
แม่น
เออถ้าจ้างขาดทุนน่ะเฮาก็สิบ่มีงาน <laughs> ฮะ
ท่านนายกว่าเพิ่นบ่ได้ย้านเลยนะ เพิ่นบ่ย้านเลยแหมเพิ่นมักสาวน้อยแหม
เออ อืม
ที่ได้สีเสียแล้วว่าแล้ว ให้หมอลำหามื้อให้พร้อมแหม
เออ
ได้มื้อนี้ว่าซะ
เออ
เลยมันลองขายเบิ่งได้บ่หลายดอก สามสี่พันใบเราจะโอนจ่ายค่าหมอลำเดี๋ยวนี้แล้วว่า
เออ
โอ้ยสุดยอด
เราบ่อยากถือไว้เนาะ
แม่นไผก็บ่อยากถือ
บ่เป็น
ผมก็บ่ถือกันเด้ เอ้าจังได๋ก็เป็นกำลังใจแม่เด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผู้สาวน่ารักดีแม่เอาพี่น้องครับ
เปลี่ยนเป็นก๋วยเตี๋ยวเปลี่ยนเป็นก๋วยเตี๋ยวจะขวยไป
เอ้ยนั่นน่ะพวกเนี้ยเอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าจะพบไหม
ไปแล้วบ่
บ่หยอกบ่โน่หัวมวนพี่น้องเนาะกะคลิปเสียงใต้กะ
ไปแล้วบ่ผู้สาว
บ่ไปแล้วพุ่น ยืนอยู่พุ่น
ไปไปเบิ่งก๋วยเตี๋ยวให้แม่เนี่ยไปเถอะ
เอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ